ครับวันนี้นะครับช่างส้วมในตำนานนะครับจากเพจคลินิกห้องน้ำนะเราเข้าดำเนินงานรื้อถอนตรวจเช็คเพื่อแก้ไขปัญหาห้องน้ำมีกลิ่นนะโอเค ลูกค้าใช้ชักโครกของคอตโต้กดด้านข้าง 2 ชิ้น 2 ชิ้นคือแท้งกับโถจะแยกจากกันเขาเรียกว่าชักโครก 2 ชิ้นนะแล้วก็ถ้าเป็นชักโครกชิ้นเดียวเนี่ยแท้งหม้อน้ำกับโถเนี่ยจะหล่อเป็นชิ้นเดียวกันนะโอเค กดด้านข้างระบบปรับแบบ siphon jet siphon jet คืออะไรวนแล้วกระแทกนะชักโครกรุ่นนี้จะเสียงค่อนข้างที่จะเงียบกว่าที่เป็นระบบ wash down นะโอเค เดี๋ยวจะพามาดูว่าสาเหตุที่ทำให้ห้องน้ำมีกลิ่นเกิดจากอะไร และแนวทางการแก้ไขจะต้องแก้แบบไหนแก้ยังไง เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ครับหลังจากเรารื้อโถชักโครกออกมานะชักโครกเป็นแบบเดือยเซรามิกลงพื้นนะเป็นแบบนี้เดือยเซรามิกลงพื้น จะสังเกตเห็นนะนี่เดือยเซรามิกเป็นแบบนี้นะครับโอเคคราวนี้นะฮะสาเหตุที่ทำให้ห้องน้ำมันมีกลิ่นเนี่ยเกิดจากอะไร เกิดจากการติดตั้งนะที่ไม่ถูกต้องตามหลักวิธีการคืออะไรคือหน้าแปลนเนี่ยใส่นะ IIC กลมๆเทาๆนะเรียกว่าหน้าแปลนสำหรับติดตั้งชักโครกรุ่นนี้นะฮะคราวนี้สาเหตุที่ทำให้มีกลิ่นเกิดจากเขาไม่ได้มีการใส่ตัวแว็กซ์นะ หรือเขาเรียกว่าขี้ผึ้งกันกลิ่นกันรั่วซึมใส่แต่ชุดประเกนไม่มีขี้ผึ้งนะพอไม่มีขี้ผึ้งเนี่ยเวลาวางเดือยเซรามิกลงไปเนี่ยมันอาจจะตรงแบบนี้ก็จริงนะแต่ว่าช่องว่างพวกนี้มันก็จะไม่มีตัวเชื่อมเพราะไม่ได้ใส่ขี้ผึ้งไว้นะมันจึงทำให้กลิ่นแก๊สเนี่ยเล็ดลอดแล้วก็กระจายออกมานะเดี๋ยวเราจะแก้ไขนะด้วยการ รื้อออกมาแล้วก็ติดตั้งใหม่แต่เบื้องต้นอาจจะต้องเช็คระยะท่อว่ากี่เซนนะฮะ เดี๋ยวมาดูกันว่าอันนี้กี่เซน เพราะระยะติดตั้งชักโครกจริงกำหนดไว้ที่30เซนครึ่งนะขึ้นมานะเคสนี้นะระยะท่ออยู่ที่27เซนนะ27เซนครึ่งถึง28เซนหายไปประมาณ2-3เซนนะเดี๋ยวเบื้องต้นเนี่ยเราจะทำการเคลียร์หน้างานออกมาแล้วก็ทำการผ่าสกัดพื้นเพื่อที่จะแก้ไขระยะท่อให้มันได้ 30.5 ใส่ตัวกันซึมใส่ท่อเยื้องเข้าไปแล้วก็ประกอบติดตั้งกับใส่ตัวปักเกณฑ์กันกลิ่นกันรั่วซึมก็จบปัญหาห้องน้ำมีกลิ่นนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะว่าหลังจากที่เราแก้ไขหน้างานเรียบร้อยแล้วหน้างานที่มาตรฐานสำหรับการติดตั้งเนี่ยจะเป็นแบบไหนเป็นยังไง เดี๋ยวมาดูกันนะครับ โอเคหลังจากที่เราเคลียร์หน้างานออกแล้วก็จะทำการแก้ไขระยะท่ออันนี้เราใช้ท่อเยื้องขนาด 3-5 เซนนะฮะในการที่จะแก้ไขระยะให้มันได้ 30.5 วิธีการก็ใส่เข้าไปแบบนี้ ข้อดีของท่อเยื้องนะฮะสามารถที่จะเยื้องมาด้านหน้าเพื่อให้ได้ 30 เยื้องไปด้านหลังเพื่อให้ได้ 30 เยื้องมาด้านซ้ายเพื่อให้ได้ center ของช่องเยื้องมาด้านขวาเพื่อให้ได้ center ของช่องนี่คือข้อดีของท่อเยื้องชักโครกสามารถที่จะเบี่ยงหน้าเบี่ยงหลังเบี่ยงซ้ายเบี่ยงขวาก็คือหมุนได้360องศาหาตำแหน่งที่เหมาะสมได้นะครับเดี๋ยวต่อไปเราก็จะทำการ ผ่าสกัดเพื่อฝังตัวนี้แล้วก็ทำกันซึมแล้วก็ติดตั้งชักโครกกลับก็จบนะฮะ หลังจากผ่าสกัดฝังท่อเยื้องไปแล้วนะขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการเอาชักโครกมาวางนะสิ่งสำคัญอีกหนึ่งอย่างก็นี่ตัวแกสเก็ตนะหรือว่าตัวปะเกณฑ์กันรั่วกันซึมกันกลิ่นนะอันนี้เราใช้เป็นแบบอย่างดีเลยนะฮะก็มันจะไม่เหมือนที่มีขายทั่วไป ในร้านห้างในห้างอันนั้นนะแพงสักเปล่าแต่คุณภาพไม่ดีนะอันเนี้ยมันจะเหนียวนะเหนียวเหนียวหนึบหนึบนะการยึดเกาะมันก็จะดีกว่านะจะไม่เหมือนในยางมะตอยดำๆที่ไม่มีความเหนียวเลยนะก็พอได้เสร็จก็เอาที่ใส่ไปลักษณะแบบนี้นะฮะ ใส่ไปเสร็จต่อไปก็เอาชักโครกเนี่ยมาวางสิ่งสำคัญคือต้องวางให้เดือยเซรามิกตรงแบบนี้เท่านั้นนะครับ แล้วก็เอาชักโครกตัวนี้นะฮะยกชักโครกมาแล้วก็วางให้ตรงนะแล้วก็เก็บขอบยาแนวทดสอบการกดฝัดก็จบนะครับ